โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire แล้วก็น้องๆหนูๆที่น่ารักกันทุกคนเกมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะวันนี้มี โค้ดอะไรนะผมเราก็จะมีอะไรเกมอะไรให้เล่นบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคนยังไงพี่ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็กดไลค์ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนพี่ได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันอีกนะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับโค้ดวันนี้นะก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะครับทุกคนจะมีโค้ดหนึ่งหนึ่งโค้ดนะทุกคนที่แบบว่าเลื่อนๆอยู่นะทุกคน เนี่ยจะเป็นโค้ดประจำวันนะครับผมกิจกรรมแจกประจำวันโค้ดนะครับผมโค้ดตรงนี้เลยนะครับ ก็รีบๆเอาไปใส่นะมีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนโอเคนี่ครับผมก็จะใส่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ในกันนะทุกคนโอเคไป จัดไปครับทุกคนเรียบร้อยนะทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์ไงนะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่ครับทุกคนพี่ก็ เฮ้ยทุกคนมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะทุกคนก็จะมีเป็นพวกอ่า ร้านค้าสุดแรนะครับทุกคนก็จะมีเซ็ตหมวก F หัวข่าวนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นอ่าไซตามะนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเซตบูล็อกเนาะก็น้องๆชอบแบบไหนน้องๆก็จัดได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นวงล้อเกมด้วยเนี่ยทุกคน อันนี้เป็นวงล้อหมัดตึงนะครับทุกคนก็จะเป็นหมัดนะครับนี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็ลองหมุนกันดูก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นวงล้อปักธงนะครับผม แล้วก็จะมีร้านสุดคุ้มด้วยนะครับผมก็จะเป็นเซตสุดคุ้ม คุ้มๆนะครับทุกคนก็ น้องก็จัดได้นะทุกคนโอเคนะเดี๋ยววันนี้นะทุกคน พี่จะพาทุกคนนะผมมาจัดเป็นร้านสุดแลดีกว่าครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูเซตบูล็อกนะครับทุกคนก็เซตบูล็อกครับผมนี่ฮะ ไปเดี๋ยวจัดเลยครับทุกคน สำเร็จครับทุกคน โอเคครับผมก็นี่ครับทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงและแค่ไหนนะครับทุกคนไปไปดูพร้อมกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ฮะทุกคนก็จะเป็น อ่าเซต บาวันไอเซตบูล็อกนะครับทุกคนบาวันเลยวะ นะครับผมก็จะมีเสื้อนะ อ่าเสื้อบูล็อกนะครับผมนี่ฮะแล้วก็จะมีกางเกงเป็นกางเกง โปรลีกนะทุกคนโปรลีกสองพันยี่สิบสามนะครับ หัว ก็จะเป็นโปรลีกสองพันยี่สิบสามมีผ้าปากนะครับผ้าปากอ่า ลาวานะครับทุกคน มีปืนเอาเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นซองยาวเอาเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน หนึ่งกระบอกนะครับทุกคน <coughs> นี่ฮะแล้วก็จะมีเป็น ยู เอ็ม พี อัพเลเวลเจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกครับทุกคน ตึงบ้าทุกคน คิดว่าไงครับทุกคนตึงไหมทุกคน นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีท่าอื่นๆอีกนะครับทุกคน ที่แบบว่าตึงๆเท่ๆนะครับอันนี้เป็นท่าเปิดบุ๊กเนาะนี่ เอาเรื่องครับทุกคน แล้วก็ท่าอื่นอีกนะครับทุกคนนี่ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับ เราจะได้เห็นคอมเมนต์นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน